สวัสดีค่ะ สวัสดีกับช่องบ่าวข้าวจ้าว สาวข้าวเหนียวนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
คือเอียงจั่งซี้ล่ะ มื้อนี้เราสิไปไสกัน
โรบินสัน ไปใช้ตังค์
มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีนะคะ ได้ออกนอกบ้าน แต่ว่า กะเป็นการออกนอกบ้านที่เสียวๆหวั่นๆอยู่นะจ๊ะ วันนี้ก็ปากแดงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปโรบินสันปราจีนบุรีนะคะ เราก็มีหน้ากากอยู่นะคะ แล้วก็เจลเนาะ แอลกอฮอล์ไว้ล้างมือนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะจ๊ะ ว่าเราจะได้อะไรบ้างวันนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลย
39 ครับ
จ้า อันนี้ก็เดินทางเข้าเมืองนะจ๊ะ ในรอบกี่เดือนบ่รู้นะคะ ที่ได้ออกมาเที่ยว จะเข้าเมืองปราจีน ก็เมื่อคืนเนาะพี่น้องก็พากันฟังข่าวเนาะ อิหยังก็สมุทรสาครเนาะ 548 คนผู้ติดเชื้อนะคะ ก็อยากจะฝากให้ทุกคนเนาะ อิหยังก็การ์ดอย่าตก จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องก็ลุ้นเดะนี่
ช่วยกันป้องกันเนาะพี่น้องเนาะ
ลุ้นว่ายังสิได้กลับบ้านบ่ จะล็อกดาวน์หรือ เคาน์ดาวน์มาก่อนกันแน่เนาะ
เข้าดาวหรือล็อกดาวน์จะมา
นะพี่น้องก็ถือโอกาสเนาะมื้อนี้ก็ไปให้รางวัลชีวิตเจ้าของบ้างนะคะ เฮ็ดงานมาเมื่อยเนาะ สาวข้าวเหนียวก็หาเบิ่งของก่อนนะคะ บ่าวข้าวจ้าวก็จะเบิ่งของ แต่ว่าเดี๋ยวก็ติดตามชมกันนะจ๊ะว่าสิได้หยังเนาะมื้อนี้เนาะ ก็เป็นบรรยากาศระหว่างเดินทางไปอำเภอเมืองปราจีนนะคะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหนาวเนาะ ก็จะมีลมหลาย
แม่
มันก็จะออกแบบว่าแห้งแล้งแหน่พี่น้อง บรรยากาศนะคะ คืออะไรคะ เขาบีบแตรทำไมหรอ เราวิ่งขวาแล้วช้าเหรอ
น่าจะใช่ ก็บ่ช้าดอกพี่น้องผมก็แล่น120อยู่เดะ
บรรยากาศไอ้ปราจีนกะต้นไม้หลายอยู่พี่น้อง ค่อยๆไปพ่อไม่ต้องรีบ คนขับรถ นานๆเทื่อได้ออกช่อง เพิ่นมักเฮ็ดโอพี่น้อง เสาร์อาทิตย์ อันนี้เราได้หยุดพร้อมกันก็เลยถือโอกาสไปเลาะ
อยู่ก็
ในเมืองแหน่
บ่มีเวียกพี่น้อง เสาร์อาทิตย์ก็เฮ็ดโอ
ค่ะ
พอได้ค่าน้ำมัน
บรรยากาศ เราก็เดินทางด้วยโตโยต้าของเรานะจ๊ะลูกชาย
ไทเกอร์
ไทเกอร์
ใส่มา14-15 ปีแล้วพี่น้องคันนี้
บรรยากาศ โอเคนะจ๊ะเดี๋ยวเราสิไปถ่ายเบิ่งตอนอยู่ฮอดโรบินสันเนาะ ว่ามันมีหยังน่าย่างน่าหยังแหน่จ้ะโอเคจ้า
แม่น
จ้ะ ในรอบกี่ปีไม่รู้ ถึงโรบินสันแล้วพี่น้อง เราจะไปดูกันว่าเราจะไปดูอะไร
สวัสดีครับ
เออ ไปเดินไป ของสำหรับปีใหม่พี่น้องหลายอยู่ เดินไปจ้ะ เราไปดูกันนะจ๊ะ
เพิ่นเนาะเขามีหน้าที่พิเศษครับเขาบ่มาเขาก็บ่เนาะ
อันนี้คืออะไรคะดูพระ เอาไปดูไปดู จะมาซื้อของนะคะแต่ดูพระ เอาเลือกไป ของหมักของหมัก ยังไม่ได้ของอะไรเลยนะจ๊ะ ได้อะไรถ่ายวิดีโอหนึ่งสอง เออ
ไหน
ได้อะไรคะ
โทรศัพท์จอยักษ์
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
ไว้ใช้งาน
เดี๋ยวให้บ่าวข้าวเหนียวเอ้ยบ่าวข้าวเจ้าเอาไปเก็บก่อนเนาะ แล้วค่อยไปกินข้าวกัน จะหิวข้าว
ได้แบกได้หามนะครับมัน
โอเค ไปเดี๋ยว
ที่ห้องข้าแกง
มาจ้ะ กินข้าวนอกบ้าน มาเด้อมาเด้อ ไม่มีขาตั้งกล้อง ปลาคือฟาวฟาวอ่ะ
บ่
ยำ ยำรวมมิตรทะเล
ระหว่างบ่ บ่
แซ่บเลย
อืม อืม บ่ มันติดงอนเนี่ย มันติดงอน อืม8 เดือนเนี่ย ไปงอน ใหญ่ส่ำๆกันบ่ ประมาณนั้นมัน อาบน้ำกาดแดดก็สิเหลืออยู่2โล8ตีได้อยู่ ประมาณ2โล8อืม มักตัวน้อยจักโล บ่ อืม
โทรศัพท์ใหม่พี่น้อง
บ่
vivo
อืม เลารู้อยู่ดอก
V20 Pro มาให้รางวัลเจ้าของ
มันจ่มญ้อนหยัง
หืม
เอ้าเฮ็ดงานเนาะ บ่ <chuckles>
บ่าวข้าวเหนียว เอ้ยบ่าวข้าวจ้าว
สิว่าจั่งใดเด้อ
กินข้าวมันไก่
อืมกินข้าว อยู่ไสได้เฮ็ดงานบ่มื้อนี้
อืม
วันอาทิตย์บ่โอ้กลับได้ปีใหม่แม่นบ่
แซ่บอยู่พี่น้อง
อืม อืม
ซื้อโทรศัพท์ใหม่เพราะว่ากลับบ้านปีใหม่จะไปถ่ายวิดีโอนะคะ
เลาว่ามันสู้ ไก่ยังบ่ให้เลาแตะเบิ่ง
ให้ทุกคนได้เบิ่ง
เอ้ยน้อยก็เตะได้มันสิเป็นหยังไก่ใหม่ เตะเบิ่งเชิงมันเนาะเราบ่ได้เตะว่าพอสิให้มันเจ็บมันหยัง อืม พอสิ
กิน
อืม หางกุ่นหางกุ่นบ่ อืม
สับ
อืม เก่า ไก่มันปล่อยมันจั่งซั้นล่ะไก่มันปล่อยมันอันนั้นอยู่
เผ็ด ดูกางเกง ดูกางเกงจ้า ไหนไหนได้อะไร โชว์ดิ ไอ้ยะ <laughs>
เมียซื้อให้
เดี๋ยวนะ
แหวนนี่เป็นของแม่ เงินเป็นของเมีย <chuckles>
<laughs> เบิ่งกางเกงต่อพี่น้อง
กางเกงผู้หญิงผู้ชายนี่ กางเกงผู้หญิงนะนี่
ไม่รู้ อันนี้หรือเปล่าของผู้ชาย นี่ไงเมน นี่ของผู้ชาย
รู้อยู่ ดูตรงไหนนี่ว่าเมน
ฮะ เอาละ
น่าจะเป็นของผู้หญิงว่ะ
เออ นี่ของผู้ชายอยู่นี่ เจ้าหน้าที่ไปไสเบิดน้อ